สวัสดีครับ ผมชื่อ somshine jaikham ครับ ในวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปัน เกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของ
แบ่งปันรอยยิ้ม
หัวข้อในวันนี้ก็คือว่าคิดแบบคนรวยนั่นเองครับ ก่อนอื่นครับเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ารวยกันก่อนครับ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าคำว่าคนรวยคือคนที่หาเงินได้เยอะครับ ซึ่งมันถูกแค่ครึ่งเดียว คนรวยที่แท้จริงครับ คือคนที่ ไม่ใช่คนที่หาเงินได้เยอะอย่างเดียว แต่ว่าเงินนั้นต้องมาควบคู่กับคำว่าอิสรภาพทางการเงินไปด้วยครับ คนจะรวยไม่รวยวัดกันที่2อย่างครับ คือ1เงินที่หามาได้กับ2เวลาที่เหลืออยู่ครับ บางคนหาเงินได้เยอะครับ แต่ว่าไม่เหลือเวลาในการใช้เงิน ไม่เหลือเวลาให้กับครอบครัว เพราะกว่าจะได้เงินครับ คุณต้องแลกมาด้วยเวลาแล้วก็สุขภาพ ดังนั้นครับ การที่เรามีเวลาแล้วก็มีเงินเกิดขึ้นพร้อมกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นเอง รายได้บนโลกนี้ครับแบ่งออกเป็น2อย่างครับ 1 รายได้แบบ active income ครับ คือว่าหยุดทำไม่ได้ คือต้องทำงานตลอดชีวิตนั่นเอง บางคนครับมีรายได้เป็นแสนแต่ต้องทำงานทุกวัน หยุดไม่ได้ครับ แล้วก็นั่นเขาไม่ได้เรียกว่าคนรวยครับ เพราะว่าไม่เหลือเวลา แล้วเวลามันซื้อคืนไม่ได้ด้วยเงินเอง แล้วก็ที่2ครับ รายได้แบบ passive income ก็คือว่ารายได้ที่สามารถหยุดได้นั่นเองครับ คือว่าทำเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วเราสามารถหยุดทำได้ครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรายได้แบบแรกนั่นเอง คิดแบบคนรวยครับ เคยดูนิทานเรื่องห่านทองคำไหมครับ ที่มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ ได้ห่านทองคำมาตัวหนึ่ง แล้วก็ห่านตัวนี้ก็จะออกไข่เป็นทองคำให้เขาทุกวันครับ คนรวยเขาทำงานเพื่อสร้างห่านทองคำขึ้นมาครับ แล้วก็ให้ห่านตัวนี้ออกไข่ให้เขาทุกวัน ก็เลยเป็นที่มาของรายได้แบบ passive income ครับ แต่ว่าคนจนสร้างหนี้สินครับ คือว่าทำงานเพื่อแลกกับไข่ห่านนั่นเอง หรือว่าเงินครับที่เรารู้จัก คนรวยเขาสร้างสินทรัพย์กันยังไง สินทรัพย์ในเชิงของคนรวยครับ คืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนไปแล้วสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับคุณในอนาคตครับ นั่นเขาเรียกว่าสินทรัพย์ เช่นที่ดิน หุ้น แล้วเขาก็รวยเอารวยเอาเนาะ ก็เลยเป็นที่มาของรายได้แบบ passive income แต่ว่าคนจนครับ สร้างหนี้สิน ในที่นี้ก็คือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่คุณซื้อมาแล้วลดมูลค่าลงทันที เช่นโทรศัพท์มือถือเนาะ พอเราจ่ายเงินไปได้โทรศัพท์มาครับ ยังไม่ต้องแกะกล่องครับ โทรศัพท์ก็ราคาตกแล้ว เรียกง่ายๆว่าอุปกรณ์ละลายทรัพย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับอยากรวยต้องเปลี่ยนวิธีคิดและต้องคิดแบบคนรวยด้วยครับ ก่อนจากกันครับขอฝากไว้2อย่าง คือว่า1เราจะเดินไปตามความฝัน หรือว่า2จะอยู่ให้แก่ไปวันๆครับ เราเป็นคนเลือกเอง ชีวิตเป็นของเราครับ